นายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยองแกนนำม็อบคณะราษฎรโพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก ใจความสรุปว่าขอเล่าการตัดสินใจจากบ้านและครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแม่ผู้เป็นที่รักเพราะการตัดสินใจย้ายประเทศไม่ได้ต้องการทิ้งสิ่งใดแต่เป็นความจำเป็นเพื่อความหวังในการแสวงหาชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยและมีเสรีภาพมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อคิดอย่างถี่ถ้วนและรอบคอบผลกระทบนี้ไม่ได้มาจากตัวเองแต่มาจากกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรมได้กระทำย่ำยีจนหลายคนสูญเสียอิสรภาพและเกิดการจากลา การที่ต้องออกจากประเทศไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เพราะสถานการณ์ความไม่ยุติธรรมที่ได้รับความไม่ปลอดภัยถูกจำกัดเสรีภาพไม่สามารถแสดงออกในสิ่งที่เชื่อมั่น ซึ่งการจากกับแม่นั้นเจ็บปวดที่สุดแม่เป็นสมบัติล้ำค่าชิ้นสุดท้ายที่มีในชีวิตแต่สถานการณ์บีบบังคับทำให้ต้องแยกกันไม่มีคำพูดใดอธิบายคงมีเพียงคราบน้ำตาบนใบหน้าและความรู้สึกที่จุกในใจ โดยยังมีความหวังว่าวันหนึ่งจะกลับไปดูแลแม่ในวาระสุดท้ายหรืออย่างน้อยก็จะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นเพื่อคลายความกังวลของคนเป็นแม่และยังหวังอีกว่าจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อนักต่อสู้ให้อารยประเทศได้รับรู้ถึงการกดขี่จำกัดสิทธิเสรีภาพผู้เห็นต่างทางการเมืองในประเทศไทยและเรียกร้องอิสรภาพให้กับคนที่ถูกดำเนินคดีจากความเห็นต่างและเพื่อนผู้ต้องขังคดีทางการเมืองทุกคนในฐานะพลเมืองโลก โดยไม้ระยองเป็นจำเลยในความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี หกสิบ ในมาตรา แปด